ถ้าเกิดเราเคยดูหนังสงครามหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะครับผมบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นนะว่าทหารเนี่ยแทนที่จะใช้ปืนนะครับที่เป็นปืนมาตรฐานของกองทัพในยุคนั้นๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับผม M16 ในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยก็เป็นปืน Standard Issue นะครับผมเป็นปืนมาตรฐานที่กองทัพเนี่ยแจกให้ทหารทุกนายเนี่ยได้ใช้ แต่เราก็จะเห็นนะครับว่าไม่ใช่ทหารทุกคนเนี่ยที่จะใช้ M16 ที่กองทัพแจกให้ บางทีเราก็จะเห็นทหารเนี่ยนะครับผมเอาอาวุธของศัตรูยกตัวอย่างเช่นปืนอาก้าเนี่ยหรือว่าปืนพกที่คนทางบ้านของพวกเขาเนี่ยส่งมาให้ ไม่ใช่ปืน M1911 ที่กองทัพแจกแต่อย่างใดคำถามที่ตามมาเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทหารเนี่ยสามารถใช้อาวุธที่ยึดมาจากศัตรู หรือว่าเป็นอาวุธที่เอามาจากทางบ้านได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันในรายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันเลยดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราจะพูดกันถึงเรื่องของอาวุธของทหารเนี่ย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเราจะขอเจาะจงไปที่ทหารของสหรัฐอเมริกา ว่า Standing Army ของเขาหรือทหารประจำการของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเลยตั้งแต่นะครับผมยุคสงครามประกาศเอกราชจากอังกฤษเนี่ย Continental Army เนี่ยนะครับผมก็จะได้รับอาวุธที่เป็นอาวุธประจำกายที่เป็น Standard Issue ของกองทัพนะครับผมเหมือนกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนโยบายที่มาตรฐานมากๆสำหรับกองทหารประจำการยุคใหม่ในยุโรปนะครับผมอเมริกาเนี่ยก็เอามาจากแบบนั้น ในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพลเรือนเนี่ยก็สามารถครอบครองปืนได้แล้ว แต่ก็เรียกได้ว่าปืนที่กองทัพให้มาเนี่ยนะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยมันเนี่ยจะมีคุณภาพที่ดีกว่าปืนคาบศิลาของพลเรือนทั่วๆไป เรื่องของการใช้ปืนที่เอามาเองจากบ้านเนี่ยนะครับผมจึงไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มานะครับผมเรื่อยๆ จนกระทั่งนะครับผมสงครามยุคใหม่อย่างสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งเราจะมาขอโฟกัสกันที่สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วกันเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับผมไม่แพ้กับอังกฤษฝรั่งเศสเลย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกองทัพของอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้ว และในกรณีนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึง Standard Issue Rifle นะครับผมอย่างปืน M1 Garand ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นปืนมาตรฐานของทหารในยุคนั้นเลย และก็อย่างที่เราได้เคยทำคลิปไปเนี่ยว่ามันเป็นปืนที่สามารถนะครับผมเอาชนะปืนไรเฟิลแบบ bolt action นะครับผมหรือว่าระบบลูกเลื่อนที่กองทัพอื่นๆเนี่ยยังใช้แบบนี้กันอยู่เลย แต่ของอเมริกาเนี่ยเป็นปืน semi-automatic ที่สามารถป้อนลูกอัตโนมัติได้แล้ว แต่ถึงนะครับผมเจ้า M1 Garand เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีขนาดไหนเนี่ยทหารหลายนายเนี่ยนะครับผมก็ยังคงอุ่นใจกว่าอยู่ดี ถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถนะครับผมพกปืนสำรองไว้ด้วยสักกระบอกหนึ่งก็เป็นปืนพกธรรมดาเนี่ยแหละ โดยที่ถ้าเกิดเป็นพลทหารราบทั่ว ๆ ไปเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยจะได้อาวุธประจำกายเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ M1 Garand เนี่ยนะครับจะไม่มีปืนพกแจกให้กับพวกเขานะครับผมซึ่งถ้าพวกเขาอยากได้ต้องทำไงล่ะมีอยู่2วิธีนะครับผมนั่นก็คือ 1 ให้คนเนี่ยส่งมาให้จากทางบ้านกับ2นะครับผมคือไปเก็บเอาจากศพของศัตรูนั่นเองคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทางกองทัพสหรัฐเนี่ยมีกฎที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณมาสมัครทหารและต้องไปรบเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์นะครับผมที่จะพกพาอาวุธปืนหรืออาวุธอะไรก็ตามติดตัวไปด้วยเลยเขาจะตรวจค้นของสัมภาระของคุณก่อนที่จะขึ้นเรือข้ามไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมทางเดียวที่จะเอาปืนจากบ้านมาได้เนี่ยมันก็คือการที่ต้องให้คนทางบ้านเนี่ยครับส่งมาทางไปรษณีย์เพราะในช่วงสงครามเนี่ยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นปกติเลยเนี่ยมันคือการที่ทางบ้านเนี่ยนะครับผมส่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆใส่พัสดุนะครับผมมาให้ทหารที่ประจำอยู่แนวหน้าซึ่งถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยนะครับผมทางการเนี่ยจะไม่ตรวจห่อพัสดุเหล่านั้นทางบ้านเนี่ยจึงสามารถเนี่ยนะครับที่จะซ่อนปืนพกขนาดเล็กปืนลูกโม่ปืนแมกกาซีนต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยนะครับผมใส่มาคู่กับข้าวของเครื่องใช้ของขวัญต่างๆที่จะให้พวกเขานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะแอบลักลอบนะครับผมเอาปืนของตัวเองจากที่บ้านมาใช้ในสงครามส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เราได้บอกไปเนี่ยก็คือการไปขโมยปืนจากศพของศัตรูนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆเลยยิงศัตรูตายปุ๊บเราเจอปืนรูเกอร์กระบอกนึงเนี่ยหุ้ยสวยดีเว้ยอยากเก็บกลับบ้านจังก็เก็บเอาไปเลยนะครับแล้วถึงแม้ว่ากฎเกณฑ์เนี่ยมันจะมีในกองทัพก็จริงแต่พอถึงในช่วงสงครามจริงๆในสนามรบในแนวหน้าจริงๆเนี่ยนายทหารส่วนมากเนี่ยก็รู้นะครับผมว่าทหารของตัวเองเนี่ยเอาปืนมาจากบ้านหรือไปเก็บปืนของศัตรูแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับผมก็อยากทำอะไรก็ทำไปก็ถือว่าเป็นการอนุโลมนะครับผมเล็กๆน้อยๆหนึ่งในตัวอย่างนะครับผมของนายทหารชั้นผู้ใหญ่มากๆคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าแหกกฎซะเองนะครับผมเอาปืนของตัวเองเนี่ยจากบ้านเนี่ยนะครับผมมาพกใช้ในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่2นายพลคนนั้นเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่านายพลจอร์จแพตตันนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมปืนคู่กายของเขาเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือปืน Colt SAA นะครับผมหรือว่า Single Action Army ซึ่งมันก็เป็นปืนยุคคาวบอยเลยนะครับผมเท่มากๆกับอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เป็นลูกโม่เช่นเดียวกันนั่นก็คือ Smith & Wesson .357 Magnum Revolver นะครับทั้งคู่เนี่ยจะมีนะครับผมประกับที่ทำจากงาช้างโอ้โหคือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีรสนิยมที่สุดยอดมากๆเลยไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อนายพลสี่ดาวเนี่ยโอ้โหพกปืนที่เอามาเองจากบ้านขนาดนี้เรื่องการใช้ปืนที่ไม่ใช่ปืนประจำการเนี่ยก็เรียกได้ว่าอรุ่มอร่วยกันได้นะครับผมจนมาถึงในยุคสงครามเวียดนามสงครามเวียดนามเนี่ยพูดถึงเนี่ยยิ่งหนักกว่าสงครามโลกครั้งที่2เลยเราจะเห็นได้นะครับผมนอกจากเรื่องปืนเนี่ยมันคือเรื่องของการแต่งกายหมวกนะครับผมต่างๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้มีแฟชั่นของตัวเองตกแต่งหมวกนะครับผมตกแต่งชุดบางคนก็ฉีกแขนเสื้อออกบางคนไม่ใส่เสื้อเลยด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่ามันเป็นสงครามที่ harsh นะครับมันเป็นสงครามที่ฮาลือโหดมากๆสำหรับทหารอเมริกันก็เรียกได้ว่านะครับผมอะไรที่เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยก็อลุ่มอล่วยเหมือนกันปล่อยๆไป แต่มันมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ทำไมเนี่ย GI ถึงใช้ปืนที่เอามาเองจากบ้าน หรือไม่ก็นะครับไปขโมย AK ของศัตรู เพราะว่านะครับผมมีทหารจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่ได้ชื่นชอบเจ้าปืน M16 นะครับผมเพราะเรียกได้ว่า M16A1 ในยุคแรกเนี่ยมันก็เป็นปืนที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นปืนต้นแบบ M16 อ่ะเป็นรุ่นปู่ของ M16 อ่ะถูกไหม reliability เนี่ยนะครับผมหรือความเสถียรของมันเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า AK ของศัตรูเนี่ยมีความเสถียรมากกว่ายิงยังไงก็ไม่ขัดลำกล้อง แถมกระสุนเนี่ยยังใหญ่กว่าด้วย ก็มีทหารจำนวนไม่น้อยเลยที่ตัดสินใจขโมยปืน AK ของศัตรูเนี่ยมาใช้ โดยเฉพาะพวกหน่วยรบพิเศษเนี่ยนะครับผมเพราะหน่วยรบพิเศษเนี่ยที่เลือกใช้ AK ของศัตรูเนี่ยเวลาไปอยู่ในป่าต้องยิงกับฝั่งของข้าศึกเนี่ยนะครับใช้ AK เหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยงงนะครับผมเพราะเสียงปืนมันเหมือนกันน่ะก็ไม่รู้นะครับว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นศัตรูหรือเปล่า สร้างความสับสนได้ ซึ่งนอกจากปืน AK ของศัตรูแล้วเนี่ยนะครับผมปืนในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็นะครับมีทหารส่วนหนึ่งที่เอามาใช้ในสงครามเวียดนามเหมือนกัน หลักๆเลยเนี่ยนะครับผมมันก็คือปืน M3 นะครับผมหรือเราจะรู้จักกันในนาม Grease Gun ก็เป็น submachine gun รุ่นแรกๆเลยที่ออกแบบมาเพื่อทดแทนการใช้ปืนทอมสันนะครับผมหลายคนเนี่ยชื่นชอบปืนกระบอกนี้เป็นอย่างมากเพราะอะไรกัน เพราะความถี่ในการยิงหรือ rate of fire เนี่ยนะครับผมมันต่ำมากๆทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถควบคุมวิถีกระสุนควบคุมการยิงได้อย่างง่ายดายซึ่งปืนพวกนี้ส่วนมากเนี่ยก็เป็นปืนของรุ่นพ่อรุ่นลุงรุ่นปู่ที่ไปรบในสงครามโลกครั้งที่2มาแล้วก็ส่งให้ลูกให้หลานต่อในสงครามเวียดนามนะครับก็เรียกได้ว่าเวียดนามเนี่ยนะครับผมเป็นอีกยุคหนึ่งที่การรบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไร้กฎเกณฑ์พอสมควรเลยนะครับนายทหารชั้นผู้น้อยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ปิดตาข้างหนึ่งปล่อยให้ทหารเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำไปขอแค่มีกำลังใจในการรบก็พอจนสิ้นสุดยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยนะครับผมขอเรียกว่ายุคหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่กองทัพอเมริกันเนี่ยมีการ reform นะครับผมมีการปฏิรูปเป็นกองทัพที่เริ่มจะทันสมัยเหมือนที่เรารู้จักกันในวันนี้กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยนะครับผมจึง strict มากๆจึงมีความเข้มข้นอาวุธปืนของศัตรูนะครับผมอาวุธปืนที่เอามาจากบ้านเองไม่สามารถใช้ได้ในสมรภูมิเพราะเรียกได้ว่า Standard Issue ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผม M16 ยุคใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นปืนที่มีประสิทธิภาพมากพอดีอยู่แล้วนะครับและเพื่อกฎระเบียบที่เคร่งครัดเนี่ยนะครับผมเขาจึงไม่ยอมให้ทหารเนี่ยใช้ปืนอื่นๆนอกจาก Standard Issue เลยและก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมจนถึงตอนนี้เรื่อยมานะครับทุกคนสรุปเลยเนี่ยนะครับผมในยุคก่อนๆเนี่ยทหารเนี่ยก็สามารถนะครับผมเอาอาวุธที่เอามาจากบ้านหรืออาวุธที่เก็บจากศัตรูเนี่ยมาใช้ได้หรือเก็บกลับบ้านไปได้หลังสงครามจบเพราะว่านะครับผมนายทหารเนี่ยก็ปิดตาข้างนึงนะครับปล่อยไปบ้างแต่พอมาในยุคใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมการกระทำเหล่านั้นเนี่ยถือว่าผิดวินัยค่อนข้างที่รุนแรงเลยรวมไปถึงเรื่องของการแต่งกายต่างๆนานาด้วยนะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพสหรัฐเราจึงได้เห็นนะครับผมว่าทหารในยุคนี้เนี่ยโอ้โห ทำไมนะครับผมเครื่องแบบทุกอย่างอาวุธต่างๆเนี่ยของเขานั้นมันเหมือนกันหมดเลยไม่มีใครออกนอกลู่นอกทางเลยเหตุผลมันก็ประมาณนี้แหละครับเป็นไงกันบ้างครับชอบไหมเอ่ยถ้าเกิดชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ History World ของพวกเราด้วยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ